เฮ้ยบอสอยู่โคตรไกลเลย
เติมเงินซื้อสัตว์ขี่แบบพี่มิจ้าน้องสาว ร้าน Roblox Shop ที เอช มี ไอ ดี บวกพาร์ท rate หกถึงเจ็ด และแบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สัตว์เลี้ยงน่ารักจังเลยครับ
เติม Robux ซื้อสิ ร้านมารุช็อป ไอ ดี บวกพาร์ท rate เจ็ด แล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่จุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ชุดสวยปะล่ะ คนรวยเขาเติมซื้อชุดกันครับ ร้านคนบัก ไอ ดี บวกพาร์ท rate หก แล้วก็แบบกลุ่ม rate ห้าถึงเจ็ด ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map World Zero นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสิบอันดับที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะตัดให้นะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจจะมีเรื่องที่สำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างนะครับคือรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเรื่องแรกนะครับก็คือ quest ประจำวันนี่อันนี้เนาะ อันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสาม quest นะครับถ้าน้องทำครบแล้วน้องจะได้คริสตัลนะครับยี่สิบห้าเม็ดยี่สิบห้าเม็ดเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าน้องเก็บถึงห้าสิบเม็ดเวลาน้องตายใน dungeon นะครับน้องสามารถกดขึ้นมาชุบขึ้นมาได้นั่นเองนะครับอ่าและก็สามารถเก็บสะสมไปเรื่อยๆ สามารถเอามาซื้อสัตว์ขี่แฟชั่นต่างๆได้นั่นเองนะครับเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยง เลเวลสัตว์เลี้ยงแล้วก็เปิดช่องต่างๆนานานะครับอ่า คริสตัลมีความสำคัญมากๆพี่อยากให้ทำ นะครับทุกวันวันละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่อง dungeon นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า dungeon พวกนี้นะครับถ้าเราลงคนเดียวนะครับมันจะง่ายกว่าการลงหลายๆคนนั่นเองก็คือทุกครั้งที่คนลง dungeon เยอะอ่ะ มอนจะโหดขึ้นนั่นเองนะครับอ่าก็สมมุติเราลงห้าคนใช่ไหมเออมันอาจจะโหดขึ้น เป็นเปอร์เซ็นต์นะพี่ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะพี่เดาว่าแบบเออสมมติ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามันจะโหดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าเราลงห้าคนและคนเล่นคนเดียวอะไรสมมติแบบลงไปคนเดียว ลงไปห้าคนเล่นอยู่คนเดียวอันเนี้ยเรากดออกแล้วเราลงคนเดียวดีกว่าครับเพราะว่ามอนมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะไม่แบบเป็น ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันจะเก่งขึ้นไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ลงเป็นกลุ่มดีกว่าแน่นอนครับถ้าทุกคนเล่นช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเล่นโซโล่ก็เล่นได้นะตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลหกสิบเลยสบายมาก เรื่องที่สามนะครับก็คือ World Event หรือก็คือ Boss Event นั่นเองนะครับอ่า มันจะเกิดทุกๆครั้งนะครับที่บอสตัวนี้แบบนี้ตาย ห้านาที สามสิบวินะครับอันนี้คือพี่จับเวลานะครับมันจะมีสีม่วงๆนะครับแบบนี้เนาะน้องเห็นเนาะเออมันจะขึ้นมาในแมปนะครับอ่ะแต่เราพอห่างเนี่ยมันจะบอกระยะนะครับว่าเรา อยู่ใกล้ระดับไหนนะครับอ่าเมื่อหลอดสีม่วงนี้ขึ้นเต็มปุ๊บบอสจะเกิดนั่นเองนะครับ เมื่อฆ่าบอสได้เนี่ยเราก็จะได้กล่องเงินกับกล่องทองนั่นเอง เดี๋ยวเรามาฆ่าให้ดูนะกันนะครับ ซึ่งเราก็บอกกันก่อนนะครับว่าบอสอีเวนต์เนี่ยมันดียังไงแล้วทำไมมันถึงต้องมีนะครับ ก็สำหรับคนที่ลงดัน คนเดียวไม่ไหวนะครับ เรามาลงอันนี้แทนเพื่อหากล่องของ เข้าไปนะครับ ก็ของเนี่ยมันก็ drop เหมือนกับบอสที่ลงในดันเป๊ะเลยนะครับอ่าแต่มอนมันก็จะโหดหน่อยนะครับ แต่มันก็จะมีคนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยสามารถช่วยตีได้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ดีมากๆเลย เออ แบบใครจะช่วยกันตีก็ได้นะครับเราแค่มาตีที่สองที่ครับ เราก็สามารถได้ของแล้วนั่นเองนะครับ ก็มีของเงินของทองเหมือนกันธรรมดาเลย เดี๋ยวเราฆ่าเสร็จให้ดูเนาะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะ เพราะว่าเล่นแต่ลงดันอย่างเดียว อันนี้จริงคือมันเป็น Open World นะลงได้นะครับ ตอนนี้น้องเห็นเลขรัวๆนี่ไหมครับ อันนี้คือเจอโปรนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พี่จะค้าง คนอื่นจะค้าง มันจะค้างกันหมดเลยครับ นี่คือคือโปรครับ น่าจะสองคนเลยมั้ง อืม อ้าวแหลกมาก อันนี้คือเดินไม่ได้เลย โอเค อ่าเห็นไหมของ drop เหมือนกันเป๊ะ แต่ของมันอาจจะออกยากหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เรื่องที่สี่นะครับก็คือ คลาสนั่นเองอ่ะหลายคนเนี่ยอาจจะงงนะครับว่าเออเฮ้ยคลาสมันทำยังไงครับอยากปลดล็อกคลาสนี้ทำยังไงอยากทำคลาสนี้ทำยังไงอ่ะแต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นเราขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนคลาสนะครับที่เปิดมานะครับเราสร้างตัวละครเนี่ยทั้งสามคลาสเราสามารถเล่นได้คลาสเดียวเท่านั้น ถ้าน้องอยากเล่นคลาสอื่นน้องไปสร้างตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาครับเพื่อเล่นคลาสนั้น อ่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยสามคลาสนี้ พี่ก็ แทบจะไม่ได้เล่นเลยเหมือนกันก็คือมาถึงกระโดดเวลมาเลยนะอ่ะต่อมานะครับก็คือเรื่อง ticket ตรงนี้อ่ะก็คือ เป็นคลาสที่เราจะทำนั่นแหละเออก็เดี๋ยวสอน ละกันง่ายๆเนาะก็จะมีสีเงินสีทองแล้วก็เป็นเอ่อ demon อ่ะคือหน้ากาก หน้ากากอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับก็ง่ายๆนะครับสีเงินเนี่ย สามารถหาได้จาก world หนึ่ง world สองนั่นเองนะครับ สีทองเนี่ยหาจะได้ world สาม world สี่นั่นเองนะครับ และอันสุดท้ายนะครับหาได้จาก world ห้า เท่านั้นนั่นเองนะครับอ่าหา จากไหนได้บ้างอ่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงง่ายๆก็ ticket นะครับ ทุกอย่างนะเกือบทุกอย่างเลยนะครับก็คือ สามารถหาได้จากบอส dungeon นั่นเองก็คือกด V นะครับลงดันเราสามารถหาได้จากกล่องก็คือจบดันมันจะมีสองกล่องก็คือกล่องเงินกล่องทองเนาะเออก็นั่นแหละครับเราเก็บเปิดกล่องไว้ปุ๊บเราจะได้มาสุ่มโอกาสออกนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือบอสอีเวนต์นะครับก็คือเรื่องที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันครับก็คือกล่องเงินของทองเวลาเราจบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับก็คือ quest ครับผม quest world นะครับมันจะมีเห็นไหมแจกให้อยู่นะครับถ้าเราทำ quest แล้วปลดล็อกนะมันจะได้ แล้วก็ quest รายวันนั่นเองนะครับมันให้วันละสิบห้าเหรียญนะครับก็คือได้แน่นอนทุกวันนะครับวันละสิบห้าเหรียญก็เราให้เราทำเนาะเข้ามาทำและคลาสสุดท้ายอ่ะ อืมก็คือ class demon อ่ะ จริงๆเนี่ย มันหาได้จากกล่องนะครับก็คือ กล่องที่เปิดหีบ ก็คือน้องต้องเวล หกสิบก่อนถึงจะทำได้ก็คือต้องไปแตะเวลห้าก่อนนั่นเองนะครับ แล้วมันจะมีกล่องให้ปลดหากุญแจหาอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีกล่องแดงๆให้น้องเปิดสุ่มซึ่ง มันจะได้ทีละสิบห้าชิ้นแป๊บเดียวครับก็เต็มร้อยชิ้นแล้วง่ายมากๆอ่าแต่ถ้าเราแบบขี้เกียจหานะครับพี่เป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจหาพี่ก็ทำ quest รายวันเฉยๆครับพี่ก็วิ่งแต่แบบเก็บเวลเก็บของอย่างเดียวเนาะคลาสก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีทำนะครับ เรื่องที่ห้าครับก็คือ waystone นะครับก็คือหินก้อนเนี้ยที่เอาไว้ teleport นะครับมีความสำคัญอย่างมากนั่นเองนะครับก็เอาไว้หา บอส อีเวนต์นั่นเองนะครับซึ่ง แม่งเป็นอะไรที่แบบเราต้อง warp หาบอสเพื่อลดระยะในการหาบอสของเรานั่นเองนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน มา world ไหนปุ๊บให้วิ่งหานี้ก่อนเลยครับเพราะว่าอาจจะไว้ทำ quest ไว้หาล่าบอสไว้ต่างๆนานานะ อันนี้ก็คือมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับให้รีบหาไว้ก่อนเลย เรื่องที่หกนะครับก็คือสัตว์ขี่ครับสัตว์ขี่เนี่ยมีความจำเป็นสำหรับเรานะครับตั้งแต่ตอนแรกๆแหละแต่หลายคนขี้เกียจหานะครับก็ สามารถหาฟรีได้นะครับโดยการ ทำ quest อันนี้นะครับนี่ มี quest นี้นะครับก็คือฆ่าหมู หนึ่งพัน ตัวนั่นเองนะครับจริงๆพี่มีคลิปสอนไปแล้วล่ะแต่พี่ก็จะมาพูดอีกว่าเออเฮ้ย มันทำไงแบบไงเข้าใจง่ายเนาะเออสำหรับใครไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับก็วิธีนะครับก็ให้ลง dungeon ไปก่อนนะฟาร์มเวลไประยะหนึ่งเนี่ยน้องถึงจะสามสามารถข้ามสะพานนี้ได้นี่นะครับพอข้ามสะพานนี้เสร็จแล้วนะครับให้มาหาหมูแบบนี้ อ่าแล้วก็บริเวณนี้นะครับเนี่ยหมูชื่อนี้ครับอ่านี่ ให้น้องตีไปนะครับ จนครบพันตัวนะครับอ่า แล้วน้องก็สามารถได้หมูนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครอยากดูรายละเอียดสามารถไปดูคลิปเก่าพี่ได้นั่นเองนะครับ เรื่องที่เจ็ดนะครับก็คือการย่อยสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับหลายคนเนี่ยเออซื้อสัตว์เลี้ยงเป็น ให้อาหารสัตว์เลี้ยงเป็นฟาร์มเวลสัตว์เลี้ยงเป็นต่างๆนานาเป็นหมดครับ แต่ทุกคนอาจจะลืมไปเรื่องหนึ่งก็คือการย่อยสัตว์เลี้ยงนะครับ เห็นบางคนนะครับมีสัตว์เลี้ยงเอามาแจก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 พี่ก็งง ไอ้นี่มันรวยขนาดนั้นเลยเหรอวะหาของง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับเออพี่ก็เลยจะมาแนะนำก็คือการย่อยสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ก็เข้ามาตรงร้านนี้นะครับอ่ะก็ร้าน Pet Master นะครับ ให้เลือกอันนี้นะครับปุ๊บ และให้กดตรงนี้ครับ แล้วก็จะเลือกสัตว์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วกดนี่ อันนี้นะครับมันจะให้ ตามเลเวล สมมติเลเวลสี่สิบ มันก็จะให้ สี่สิบ ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ ตอนนี้พี่มีอยู่ สามสามแปด นะครับ อ่ะเรากดไปปุ๊บ แล้วกดตกลงครับ สัตว์เลี้ยงเราก็จะหายไปนะครับ แต่เราก็จะได้ไอติมขึ้นมาเห็นไหมแต่ตอนนี้เป็น สามเจ็ดแปด แล้วนั่นเองนะครับ สี่สิบ เวลเนาะ เรื่องที่แปดนะครับก็คือ perk นั่นเองนะครับ perk ก็เนี่ย มันคืออะไรหลายคนอาจจะงงก็คือเขาเรียก พลังเสริมแล้วกันอ่ะก็คือน้องจะเห็นนะครับไอ้ใต้รูปค้อนเนี่ยใต้อัปเดตเนี่ยมันจะมีเขียน perk หนึ่ง perk สองเนี่ยมันก็คือจะเป็นเหมือนโบนัสของเรานะครับ มันก็จะเป็นการสุ่มเนาะแต่ละอาวุธเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหมเออแต่ถ้าน้องได้อันสีทองเนี่ยคือ perk ที่อยู่ในระดับ top นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ย perk อยู่ในระดับปานกลางหรือก็คือปกตินั่นแหละเออประมาณนี้เนาะ แล้ว perk เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องมีแค่อยู่ในอาวุธนะครับเกราะก็มีครับผม อาวุธที่สองก็มีครับสัตว์เลี้ยงก็มีเช่นเดียวกันครับอืม จึงมีความจำเป็นมากๆสำหรับ perk อ่า และเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มีมากมีน้อยแล้วแต่เรานั่นเองนะครับเราไม่สามารถเพิ่มหรือลดมันได้เด็ดขาดนะครับก็คือเราต้อง สุ่มตอนได้ item ชิ้นนั้นเลยนะครับก็คือถ้าสมมติเราสุ่มได้ค้อนแดงแต่ perk กาก บางคนก็ไม่ใช้เลยนะครับโยนทิ้งแต่บางคนได้สีม่วง perk ดีเขาก็ใช้นะครับอันนี้อยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราจะใช้ยังไงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง perk กันก่อนนิดนึงก็คือตรงที่มันเยอะมากๆอืมเราต้องเปิดวิกิเพื่ออ่านนะครับวิกิเกมเนาะอันนี้ก็เป็นของ ใครไม่รู้ทำไว้น่าจะเป็นทางแอดมินละมั้งนะครับก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ อันนี้ครับก็จะเป็นพวก perk อาวุธนะครับในเขาเรียก tier ห้านะเออก็คือ perk ที่ดีก็อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้ก็คือ perk สีทองนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณอยู่แค่นี้นะครับอ่ะน้องสามารถกดแปลภาษาไทยได้เลยนะครับก็คือก๊อปวางไปแปลภาษาไทยได้เลยถ้าน้องไม่รู้หรือจะใช้ระบบ Google ที่แปลภาษาไทยอย่างนี้ก็ได้เลยนั่นเองนะครับ อ่านก็เข้าใจง่ายๆเลยเนาะไม่ยากมากนั่นเองครับ perk มันมีเยอะมากอันนี้พี่ขอบอกประมาณนี้ละกันเนื่องจากมันเยอะเกินไปแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือแบบ perk ของสัตว์เลี้ยงนะครับน้องกดเพจตรงนี้อ่ะ นี่ เดี๋ยวเลื่อนมาข้างล่างนิดนึงนะครับนี่ก็จะเป็น perk ของสัตว์เลี้ยงนี่ครับ อ่ะเขาเรียก passive เนาะเออ แต่พี่คิดว่ามันคือ perk นะครับอืม ก็ perk ทำไมมันเรียก passive อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ลิงก์ description นะครับ ก็ ไปดูกันได้อ่ะ อันที่เก้านะครับอันนี้เราก็จะมาพูดถึง perk นะครับ ใส่กับอาวุธ ชุด แต่ละคลาสนะครับคลาสในหน้าที่นี้พี่จะย่อนะครับย่อแบบเออ tank damage เวท sup อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้นะครับพี่ก็จะ มาบอกทีละอย่างนะครับพี่จะบอกแค่สอง perk นะครับที่ควรมีในชุดในอาวุธของเรานั่นเองนะครับ และพี่ก็จะพูดเป็นแบบภาษาไทยนะครับแบบเออ เพิ่มเลือด ดูดเลือดอะไรอย่างนี้เนาะและน้องก็ดูเอาบนจอนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ perk นะก็คือถ้าเป็นอาวุธสีส้มเนี่ยก็จะมีสาม perk เนาะแต่พี่เอาแค่สองพอนะครับเพราะว่าส่วนตัวคือของส้มมันออกยากนะครับแบบเราจะฟรีให้มันเป็นของที่เราต้องการมันค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็คือเลยจะแนะนำสีม่วงอะไรเนาะอืม ก็ง่ายๆนะครับ อันแรกก็คืออาวุธอ่าอาวุธนะครับเดี๋ยวพี่จะไล่ฟังอันแรกนะครับแท้งก็คือ เพิ่มเลือดนะครับผมอ่า อีก perk หนึ่งก็คือดูดเลือดนั่นเองแทงนะคือใส่อาวุธหน้านี้ ถ้าใส่ชุดนะครับชุดของแท้งก็คือ เพิ่มเลือดครับแล้วก็ลด damage การโจมตีอ่าแท้งจะใส่อย่างนี้นะ ต่อมาครับเป็น damage นะครับอาวุธนะครับผมเป็นเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ cri stack นั่นเองนะครับ ส่วนชุดนั่นเองนะครับก็เป็นหลบการโจมตีกับดูดเลือดนั่นเองนะครับ อ่า ต่อมาครับผมเวทอ่าเวทนะครับ อาวุธนะครับ ก็เป็น damage ไฟนั่นเองนะครับ เพิ่มพลังโจมตีนั่นเองนะครับอ่า ต่อมาครับเป็นชุดเนาะอืมชุดของเวทนะครับก็คือสะท้อน damage นะครับ หลบหลบการโจมตีอ่า อันสุดท้ายนะครับก็คือ sup sup ครับอัตราการชาร์จ ulti ครับผม หลบการโจมตีครับอันนี้คืออาวุธนะอืม ส่วนชุดนะครับผมก็คือ เพิ่มเลือดแล้วก็สะท้อน damage นั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ perk สำหรับพี่แนะนำของแต่ละสายที่เราอยากจะเอาไปลงไปใช้อะเนาะเนื่องจาก ไม่อยากใส่ไปสามอันเนื่องจากเราไม่สามารถฟรีได้อยู่แล้วอันที่สามเนี่ย คือมันก็ลุ้นดวงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าได้สีทองมานะครับก็ต้องดูนะว่าเราได้เกี่ยวกับอะไรก็คือพวก top top ของ perk นะอันนี้คือถ้าได้มาส่วนใหญ่มันก็ของดีทั้งนั้นแหละครับก็เก็บไว้ใช้ได้เลยนะครับผมอืม ก็มีประมาณนี้สำหรับ perk แต่ละคลาสนั่นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องสัตว์เลี้ยงครับผมจะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาคู่กับคาร์ดนะครับอ่าก็คือคาร์ดเนี่ยก็คงไม่ได้แบบบอก แบบว่าเอ้ยคาร์ดนี้คาร์ดคาร์ดนี้นะจะบอกว่าเออ tank mage damage เนาะประมาณนี้เนื่องจากถ้าบอก class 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 จ่อๆเนี่ยเขาคงแบบน่าจะวันกว่าๆครับเราเสร็จก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็แบบมันใหญ่มันยาวเกินพี่ขอย่อให้มันสั้นๆละกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับสัตว์ที่เอามาครั้งนี้พวกที่ทำเป็น damage นะครับเช่นสัตว์สัตว์ของพี่เนี่ยที่พี่ใช้เนี่ยครับมันมันมียิงเป็นเลเซอร์ใช่ไหมทำ damage นะครับไอ้พวกเนี้ยพี่จะไม่เอามาให้ดูนะครับคือจะไม่เอามาพูดอะก็เนื่องจาก เนื่องจากมันเป็น damage อะเออตัวไหนใส่กับมันก็ได้นั่นเองแหละเออประมาณนั้นแหละเออแต่พี่จะยกพวก ตัวที่เป็นสัตว์พวกฮิวเลือดพวก buff ต่างๆนะครับเอาเข้ามาเนาะเดี๋ยวพี่จะไล่จากโหดสุดไปถึง กากสุดไม่ใช่กากสุดก็เหมาะที่สุดอะเออเท่าที่ลองลองมานะครับก็เดี๋ยวเราพามาดูก่อนอ่ะสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะเนาะน้องก็สามารถไล่ดูตรงนี้ได้เลย อ่ะ ตัวแรกนะครับพี่ก็แนะนำนะครับโอ้ย <laughs> โอ้ย ก็คือผีเสื้อสีขาวครับผม กับเจ้าเอ่อ skill เขานะครับก็คือ skill เพิ่มชาร์จ ulti นั่นเองนะครับอ่ามันเหมาะกับสาย mage นั่นเองนะครับอืม ซึ่ง บอกไว้ก่อนนะครับ mage เนี่ยมันมี ulti นะครับต้องการ ulti เรื่อยๆนะเนื่องจากถ้าถ้ามันมี ulti เนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับพวก skill mage ทั้งหลายพวก damage มันก็มีอยู่ไม่กี่สายแล้วนะเราก็รู้กันอยู่ แล้วเดี๋ยวพี่จะแปะไว้นะครับว่าเออเฮ้ยไข่นี่ไอตัวนี้มันมาจาก world ไหนให้นะครับโอเคตัวที่สองนะครับก็คือจิ้งจอกขาวครับเหมาะกับ mage แล้วก็แทงนะครับเพราะว่ามันมี skill heal เลือดหมู่นั่นเองนะครับ tank กับ mage เนี่ยก็คือมันมีทั้ง sup มีทั้ง damage เนาะเอออันนี้เราก็เอาไปใช้ในความเหมาะสมของเรานั่นเองนะครับ อ่าต่อมาครับผมสรามขาวครับ เหมาะกับ mage แล้วก็แทงนะครับอ่า skill heal เลือดหมู่เหมือนกับหมาป่าเลยครับซึ่ง มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะเออมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับอ่า ตัวที่สี่ครับผมก็คือสิงโตขาวนั่นเองครับอ่า มันเหมาะกับแท้งและก็ mage เหมือนเดิมครับอืม skill barrier นะครับอืมก็ แท้งมาก่อนเนาะเนื่องจากครั้งนี้ สายแท้งน่าจะ work กว่า mage อ่ะต้องบอกก่อนนะอันนี้ไล่นะครับ จากความ ความคิดของน้องพี่นะเขาบอกพี่มาอย่างนี้นะครับอ่ะต่อมาครับผมนกคู่ขาวครับกับ mage แล้วก็แท้งครับเพราะว่า skill heal เลือดหมู่อ่าก็คือหลายหลายคนอ่ะอาจจะรู้อยู่แล้วอืมไอพวก skill เลือดหมู่เนี่ยมีอยู่แค่ตัวสองตัวเออแต่คนบางคนไม่รู้นะว่ามันมีเยอะกว่านั้นนะครับอ่า ต่อมาครับผมก็คือ raptor แดงนะครับอ่าเหมาะกับ damage ครับอันนี้ก็คือ skill เพิ่มเลือดให้กับตัวเองนั่นเองนะครับอืม ก็เหมาะ damage เพราะว่า damage มันบางนั่นเองนะครับ ต่อมาครับคืออันสุดท้ายนะที่พี่จะออกมาพูดก็คือแกะชมพูนะครับ ก็คือแกะสีขาวๆหน่อยๆแล้วก็ตัวชมพูนะครับ เหมาะกับแท้งนะครับ ก็คือ skill มันนะเพิ่ม buff เกราะลด damage นะครับ ก็คือเหมือน ลด damage ฝั่งข้ามเวลาโดนอ่ะ อืม ประมาณนั้นแหละ เข้าใจใช่ไหมอ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือพี่ไม่ได้เอาพวก damage มาเล่าให้ฟังเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า damage เนี่ยมันใส่กับตัวอะไรก็ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ ก็คือ damage มันประมาณเนี้ย เดี๋ยว น้องหลายคนแบบเอ้ยพี่แล้วทำไมไม่ถึงพูดถึงกันพวกนี้เลยดูนะเนี่ยปึ๊บ damage มันเนี่ยใกล้เคียงกับทุกตัวเลยนะครับ อ่ะพี่ต้องบอกก่อนว่า damage ที่แรงที่สุดนะครับ ณตอนนี้ที่ลองก็คือสัตว์เติมครับผม ก็คือตัวนี้แหละ damage ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งโคตรแรงนะครับ อืม เมื่อเทียบกับตัวอื่นแล้วอาจจะต่างกันแค่ ห้าพัน หรือหมื่นหนึ่งประมาณนี้ ซึ่งตัวอื่นๆก็แรงครับ มีทั้งแบบอุกกาบาต meteor นะครับ แล้วก็ลิงเลเซอร์อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ ไม่ได้ต่างกันมาก แล้วก็มีแกะดำขยายร่างมัน ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ พี่ก็เลยไม่ได้เอามายกมาให้ดูนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะว่ามีคนถามเยอะมากเลยว่า เออ เฮ้ย พี่ไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเหมาะอะไร จริงๆไอสัตว์เลี้ยงมันใส่กับตัวอะไรก็ได้ครับ มันอยู่ที่เรานะครับ อืม ว่าเราอยากจะใช้อะไรกับมันณตอนนั้นนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะ อืม แต่เราอาจจะแถมให้กับเกี่ยวกับเฮ้ย เผื่อแบบบางคนไม่รู้ว่าเออเฮ้ยมันมีอันนี้อยู่จริงๆ หรือเอ้ยมันไม่มีหรืออะไรเงี้ยนะครับ อ่ะประมาณนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ บายครับผม แถมแถมเรื่องนี้พี่คิดว่าน่าจะมีคนถามนะครับ ก็คือเต้นกดอะไรบ้างครับ ก็คือ N ครับ อันนี้ N ถ้าเต้น N อันนี้ M ครับผม อ่า แล้วถ้าน้องเกิดเต้นแล้วกดปิดแล้วมันยังเต้นอยู่นะครับ ก็ให้น้องกดอันนั้นซ้ำนะครับ แค่นี้ครับ ก็จะปิดแล้วง่ายๆ